มาค่ะ มาแปลในรายการกัน ยินดีต้อนรับครับ คุณชื่ออะไร
Loren.
ฉันชื่อ Loren ค่ะ คุณมาจากที่ไหน ฉันมาจากบรุกลิน นิวยอร์กค่ะ มาไกลอยู่นะ แล้วทำไมถึงมาประกวดรายการนี้เนี่ย นักร้องที่ฉันชื่นชอบส่วนใหญ่มาจากประเทศอังกฤษค่ะ ฉันก็เลยอยากจะมาที่นี่ ไหนเล่าเรื่องของคุณก่อนแสดงสักเล็กน้อยได้ไหม ฉันคิดว่าหลาย ๆ คนในฮอลล์นี้อาจจะเคยได้ยินเสียงของฉัน แต่ไม่รู้จักหน้าของฉัน งงเลย กรรมการงงเลย ฉันคือคนที่ร้องเพลง Never Enough ในเรื่อง The Greatest Showman ค่ะ เหวอกันหมดเลยจ้า ตอนแรกฉันถูกจ้างมาเพื่อเป็นเสียงอ้างอิงให้กับนักแสดงหญิงเพื่อให้ได้เรียนรู้บทบาท แล้วก็แสดงแล้วร้องเพลงนี้ให้ออกมาได้ดี แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยพวกเขาก็ให้ฉันมาร้องเพลง Never Enough แต่สุดท้ายรีเบคก้า ฟูกุสันที่รับบทนักแสดงในเรื่องนี้ เธอบอกว่าฉันควรจะร้องเพลงนี้แล้วเดี๋ยวเธอจะลิปซิงเอง แสดงว่าคุณคือนักร้องจริง ๆ ที่ร้องเพลงอันโด่งดังนี้มาโดยตลอด แต่ไม่ได้มีคนรู้ว่านักแสดงคนนี้ไม่ได้ร้องเพลงนี้
แต่เป็นคุณเองที่ร้องเพลงนี้มาตั้งแต่ต้น จริงๆ แล้วเรื่องนี้ไม่ได้เป็นความลับนะคะ เปิดเผยมาโดยตลอด แต่ไซมอนอาจจะเข้าใจผิดจากบทสนทนาเพียงสั้นๆ ค่ะ
แล้วทำไมตอนนั้นนะคุณถึงไม่ใช้โอกาสเนี้ยทำให้ตัวเองดังขึ้นมาล่ะ ฉันชอบที่จะอยู่เบื้องหลังมากกว่าค่ะ แต่ฉันรู้สึกว่าเพลงนี้มันมีความหมายต่อฉันมาก ฉันเลยอยากจะออกมาโชว์เบื้องหน้าแล้ว ดังนั้นฉันเลยมาที่นี่ค่ะ
แล้ววันนี้คุณก็จะร้องเพลงนั้นใช่ไหม แน่นอนค่ะ หลังจากรายการนี้ฉายทางทีวีทำให้คลิปเป็นไวรัลทั่วโลก ทำให้ Loren เป็นที่รู้จักทั่วโลกในนามคนที่ร้องเพลง Never Enough ยินดีกับ Loren ด้วยนะคะ